นั่นแหละ ผู้ชายที่อยู่ข้างหลังพ่อเนี่ย คนนี้มีความสามารถ เป็นผู้ที่มีความสามารถต่อสู้กับยักษ์ได้ คนเราเนี่ยโชคชะตาไม่เหมือนกันนะนุ้ยเอ้ย ไอ้เท่งเออ เจ้าพ่อไอ้นุ้ยเนี่ยโชคดีซะแล้ว คนนุ้ยจะต้องแต่งงานกับราชธิดากันเนี่ย กูว่าน่าได้ประหารชีวิตเลยแล้ววันนี้ มันปล้ำจนได้ประหารนั่นแหละ เมื่อมาถึงลูกเจ้านี่ องค์ราชาว่าแล้วว่าเท่ง ผู้ชายที่อยู่ข้างหลังแก คราวนี้ผู้ชายอยู่ข้างหลังแก ถ้าไม่ใช่กูอะเคย ช่วยไม่ได้ เท่งเออ คนเราดวง ดวงมันไม่ได้ทำพรือแหละ ดวงมันนำพา ผู้ชายคนนั้นเหรอเพคะเสด็จพ่อ นั่นแหละลูก ผู้ชายคนนี้ เสด็จพ่อ แล้วทำไมหน้าตาก็คล้ายวัวชนนะ ย่อล่ออีตาย คล้ายวัวชนพรือ นั่นไง ที่จะให้ลูกแต่งงานน่ะ น้อยอะ โอ้ ไอ้ลิงนี่อยู่ยืนกว้างอยู่ หันเบอร์เตอร์อีบนไว้หน้าหัวลูก ไปหนังเตะ คือว่าเอาประหารชีวิต ไม่ ครับผม กราบทูล ว่าปล้ำจนได้ประหารชีวิต เอาเลยลูก เนี่ยลูกแพรพิไล ว่าที่เจ้าบ่าวของเธอ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเจ้าหญิง ผมมีนามว่าจิรพันธ์ครับ ฉันมีนามว่าแพรพิไลค่ะ ในเมื่อคุณเนี่ยเป็นผู้ที่ดีมีความสามารถ อย่างที่เสด็จพ่อรับสั่งเอาไว้ ฉันก็ยินดีค่ะ นั่นแหละลูก ก็เอาเลย ก็นั้นมา มา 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 เจ้าหญิงแพรพิไล พ่อจะพาเธอเข้าเรือนหอลูกนะ แม่เอ้ย เอาเลยลูก เฮ้ย จิรพันธ์เอ้ย ถ้าอย่างนั้นแม่ก็จะพาเธอในเข้าเรือนหอลูกนะ พันลูกแม่ ครับ แม่เอ้ย แม่ชาติหล่อจริงพระองค์เอ้ย ไม่เคยเห็น ไม่เคยพบ แต่ว่าลูกเขยแต่มันหล่อพันนี้แม่เอ้ย โทษลูกนะพัน ลูกเอ้ย พัน เด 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 แม่ม เด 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 แม่ม อุคิดวงเยอะ ใช่ก็ไม่รู้ ไปจูบเลย ไอ้ไร แล้วไปจูบสวยด้วย มันสวยอะ ทำแปลกๆ จูไม่สมแก แล้วไปจูบเลยกัน ไอ้ไรก็ไม่รู้ แล้วกูถามว่าไปจูบมาทำไร แล้วสวยอะบ่ลูกเขยอะนะ แล้วใช่มาดูมาแลแกบ้าตา อ๋อ คนแปลกๆ กันแล้วทำไมได้โยแกตายไอ้ตะวึง ชื่อว่าเรามั้งเลย จูบไก่ จูบเลย จูบเลย การบ้าแกตายเหรอ มาลูก มา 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 เข้าเรือนหอมาทางนี้ลูกมา เออ เพลไปเลย มากับพ่อมาลูกนะ เออ พ่อจะนำเธอเข้าเรือนหอมาลูก มาลูกมา จิรพันธ์ เข้าเรือนหอแม่ลูกนะ ครับ เรียบร้อยบ่รอนะ เจ้าเมืองอาจุนไหม เหมือนกับเจ้าภาพ สวยอะ โอ้ กันว่าไม่ราตรีมาได้จุนไหม เฮ้ บายใจกว่าป้า โอ้ย เจ๋ง กูจะแลนู ตุกนูตาไม่ไกวแวบวับแวบวับ ถ้าว่าเราไปแลที่นั่งดูร้านอาหาร ที่น้อยหน่อย นั่นนะ หลังมึงนะ โอ้ ป้านตะปะนันป้าปะนู่นนี่ ป้านตัวเดียวกูไปชวนพรรคพวกเพื่อนกู กูไปชวนน้องบ่าวกูกัน เคย ผู้ใหญ่ยา เนี่ยยา เออ แล้วกันนี้กูไปชวนพี่หลวงเท่ง อะไร แล้วก็ไปชวนนะพี่หลวงเกย แล้วก็ชื่อหรอยตายแดงดำเกยเท่ง เขียวขาวยาวสั้น โยพี่น้องเราไป โอ้ นี่จะแดงเอาไปชวนพี่น้องมึง เออ แล้วเจอตั้งใจเลยเดี๋ยวไปชวนพี่น้องมึงมา โอ้ ก็ใจเยอะนะ ดีไม่ดีเราพาเขาเราจะต้องจ่ายเอง เออ ว่าจะมาเลยมา โอ้ เมื่อก้าวไม่แล้วประมาณ โอ้ น้องโบราณ โอ้ เมื่อก้าวไม่แล้วประมาณสุดจากเรา หนุ่มกับสาวละสมกับ โอ้ สมดังที่ปรารถนา คอยภิรมย์และชมชื่นรื่นเริง บุษบาและมาเปลอลับ โอ้ กลับลืมกาย โอ้ ตัดสินใจพี่ต้องไป โอ้ ตัดสินใจแล้วพี่ต้องไปแล้วนะสุดท้าย หากไม่ตายแล้วเราได้พบ โอ้ น้องนะประสบกัน เขียนจดหมายแล้วสั่งฝากก่อนจากน้อง น้ำตานองแล้วคลอเบ้า โอ้ พี่ยังเศร้าโศกสัน ตัดสินใจแล้วจากลามาเร็วพลันยกแจ่มจันทร์เมืองกาวิน โอ้ย อย่าทิ้งป่าดา เราจะย้อนรอยถอยหลัง ให้ท่านผู้ชมมาพบกับนครกาวินประเทศอีกครั้งหนึ่ง บัดนี้นครกาวินประเทศ ก็ได้มีผู้คนมากมาย เมื่อต่างคนก็ทราบว่า พญาดงมันได้จบชีวิตแล้ว ต่างกันก็ได้กลับมาสู่พระมหานครทำมาหากินเช่นเดิม และพวกเขาก็อยู่อย่างมีความสุขทั่วหน้ากัน แต่บัดนี้ผู้ที่มีความทุกข์ นั่นก็คือเจ้าหญิงปาวินี นับตั้งแต่พระองค์ได้ร่วมรัก หลับนอนกับจิรพันธ์แค่คืนเดียว หลังจากนั้นจิรพันธ์ก็ได้หายออกจากพระมหานครไป จนกระทั่งบัดนี้ ในขณะนี้เธอมีท้องมีครรภ์ขึ้นกับจิรพันธ์ 3 เดือนแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามเราต่อมาครับ พอเกิดเป็นหญิงแล้วสิ่งน่ากลัว อ๋อ หนอผัวมาทิ้ง พอเกิดเป็นหญิงแล้วสิ่งน่ากลัวผัวมาทิ้ง รักไม่จริงแล้วพี่จากไป อ๋อหนอไตมางา น้องใจง่ายแล้วหรือพี่ที่มั่งเมิน เศร้าเหลือเกินและลูกผู้หญิง อ๋อผัวมาทิ้งไป อ๋อแรกวันรักน้ำต้มปาก อ๋อหนอบักว่า อ๋อแรกวันรักน้ำต้มปากมักว่าหวาน พอยาวนานละถึงน้ำตาล อ๋อโดมาปานให้คม ค่ะพี่ทุม น้องเศร้าใจจริงๆ ค่ะ ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า โชคชะตาของน้องจะต้องจบเช่นนี้ นั่นแหละค่ะ เจ้าหญิงค่ะ แต่ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันคิดว่าน้องจิรพันธ์จะต้องมีเหตุและมีผล การที่น้องได้จากเจ้าหญิงไปโดยที่ไม่ได้บอกลา ฉันว่าจะต้องมีเหตุมีผลเลยค่ะ เจ้าหญิงอย่าลืมว่าเขานี่เป็นถึงศิษย์วัด การที่ได้อยู่กับศิษย์วัด ได้เป็นศิษย์วัด เขาจะต้องศึกษาทางด้านธรรมะมาพอควร คราวนี้เขาจะทำอะไรสักสิ่งสักอันนี้ จะต้องอยู่ในเหตุในผลเลยค่ะ พี่ทุม ตอนนี้ฉันมีท้อง นั่นเลยค่ะ 3 เดือนแล้ว นั่นเลยค่ะ นั่นเนอะ เจ้าหญิงท้อง 3 เดือน นี่ฉันนี่เบอร์ 14 แล้ว อะไร ไม่รู้ฉันนับวันหรือนับคืนก็ไม่รู้ ฉันท้องกับพี่เท่ง เข้าเรือนหอกับ ทำขวัญกับพี่หนูนุ้ย แต่เข้าเรือนหอกับพี่เท่ง เปรตแก่ตายแก่ผีอันไม่รู้ไร แป๊บตาเดียวแกตามมาลึงลังตึงตัง ฉันติดเองแล้ว เหลือเชื่อ คิดว่าเอาฉันเหมือนโจรนะเนาะ กันนี้ไม่ใช่เหมือนพี่เท่ง พี่หลวงไก่ ไม่ใช่เลย ไอ้นี่พี่เท่งคนหนึ่ง เท่งพี่นุ้ย ลึงลังตึงตัง เปรียบปลาตึงตังเสร็จแล้ว นี่แหละกางเกงฉันแกฉีกพ้น พอเอาฉันกางเกงถอดไม่ทันแกฉีก สัตว์พยองหัวนอน แกบ้า เฮ้ย ฉันยอมรับแม่เอ้ยแม่ แต่ฉันก็รักอะไรปัดปลื้มมาด้วยกัน ขึ้นชื่อว่าผัว รักเพ ก็มาเป็นผัวฉัน ใช่ค่ะพี่ทุม นั่นเลยค่ะ เจ้าหญิงอย่าเพิ่งวิตกเลยค่ะ อย่าลืมว่าน้องพันเป็นศิษย์วัด เพราะฉะนั้นจะต้องอยู่ได้ผลอย่างแน่นอน กลับไปพักผ่อนเถอะค่ะ ค่ะพี่ทุม นั่นเลยค่ะ หรือว่าเราจะออกเดินทางติดตามน้องพันไป ไม่หรอกค่ะ ฉันไม่อยากที่จะทอดทิ้งประชาชนไป ก็ดีค่ะ ก็เชิญเลยค่ะ เจ้าหญิงมาพักผ่อน จ้ะ ขอบใจมากพี่ทุม ออกก้าวในห้องมาร้องไห้ ออกก้าวในห้องมาร้องไห้ควายปลาเลย อ๋อ หยดน้ำตาแล้วของนางน้อย อ๋อ หนอมาคอย คอยไหล ลูกในท้องแล้วประคองไว้สุดสายใจจะตั้งหน้าใหญ่รักร้าง โอ้ยายเออ ที่นางรอ เออ ที่นางรอ เราจะนำท่านมาพบกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง และผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ทุกคนทุกท่านต้องการอยากจะพบ ต้องการอยากจะเจอ ผู้หญิงคนนี้นั่นก็คือพระนางเจ้าทัศสุมา พระองค์ได้สละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะได้มานั่งวิปัสสนาธรรมที่ตรงนี้ วันนี้ ซึ่งทำให้แม่ชีแปลกใจ รู้สึกว่าร้อนรนทั่วร่างกาย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่ชี ติดตามเราต่อมานะ